ในหนังเรื่องเพื่อนสนิทเนี่ยไข่ย้อยอาจจะเป็นเพื่อนที่ดี แต่เราไม่เคยเห็นไข่ย้อยเวอร์ชั่นแฟนเลยนะ MV เนี่ยมันสตาร์ทจาก 20 ปีที่ถูกหยุดเวลาไว้ตรงนั้น เรื่องราวระหว่างดากานดากับไข่ย้อยแล้วเขามาเจอกันอีกครั้งนึงมันก็เลยเหมือนมีการ fulfill ผ่าน MV I'm okay not okay
ใช่ not okay รู้สึกหงุดหงิดกับไข่ย้อยมากเลย <laughs> คือเรารู้สึกว่าแบบเหมือน
โอเค
EP ก่อนอันนี้เราคุยเรื่อง man-child เนาะ
อ่า
เรารู้สึกไข่ย้อย man-child นิดนึงนะเพราะว่าการที่เขาไม่สามารถเผชิญหน้ากับ
อืม
ความอึดอัดตรงนี้หรือความไม่แน่นอนตรงนี้ได้อะเขาต้องหนีจากเชียงใหม่ไปพังงานเลยอะมันไม่เชิงไม่อกหักนะเพราะว่าดากานาพูดว่าแกมาทำอะไรเอาตอนนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รักเธอนะ
ครับ แต่ตอนเขามีแฟนแล้วไง
เขามีแฟนแล้วแต่คุณไม่รู้ไงว่าเขาจะทำอะไรกับ information นี้อะเจ็บใจตรงที่ว่าทั้งเรื่องที่ดูมารู้สึกว่าแบบมันมีโอกาสที่จะขยับสถานะเป็นคนรักกันได้หลายครั้งมากอะแต่คือเขาก็ไม่ยอมทำสักทีแล้วมันกลายเป็นว่ามันมีอีกหลายคู่ที่แบบโหมีอุปสรรคเยอะมากสุดท้ายคนที่เขารอเขารอนานมากจนเขาในสุดเขาก็ต้องไปอะเราไม่มีไข่ย้อยเพราะว่าไข่ย้อยของเราคือสามีเรา
ความทรงจำ โอ้ย เฮ้
<laughs> เพราะว่าเรากับ
คุณคือความรักที่สมหวังของดากานดาและไข่ย้อย
ใช่คือความสัมพันธ์ของเรากับคริสเกิดขึ้นตอนอยู่มหาลัยเหมือนกันคือเป็นเพื่อนสนิทกันซึ่งเราว่ามันคล้ายๆกับดากานดาตรงที่ว่าเขารอไง
อ๋อ อ่า
รอมานานแล้วอะจนกว่าเธอจะพร้อมที่เธอจะกล้าพอ
มัน เมื่อไหร่จะบอก
แต่
อืม
ฉันก็รอไปทั้งชีวิตไม่ได้นะแล้วเราก็บอกแฟนเราว่าเนี่ยเขาชื่อคริสเนาะเราบอกคริสว่าแบบปัญหาจริงๆแล้วคืออะไรกลัวอะไรเขาบอกว่ากลัวเสียเพื่อน
อืม
ซึ่งเราก็บอกเขาว่าตลกมากเลยเพราะว่าเอาจริงๆนะพวกเราสองคนไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้วตั้งแต่วันที่เรามีความรู้สึกรักเธอเราก็เป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่รักผู้ชายคนหนึ่งแล้วเธอก็แค่ผู้ชายคนหนึ่งที่แบบต้องการตอบรับฉันความรักฉันไหมต่างจากวันนี้ไม่ว่าคุณจะตกลงคบกับฉันหรือไม่เราก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้วนะ
อ๋อ